สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูตาลเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่อง การเลือกใช้บริการทางสุขภาพค่ะ การเลือกใช้บริการทางสุขภาพ เป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี และได้รับการดูแลที่เหมาะสม ในการตัดสินใจเลือกใช้บริการด้านสุขภาพนะคะ เราควรพิจารณาอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ปัจจัยที่ 1 ประเภทของการบริการทางสุขภาพ บริการทางสุขภาพจะแบ่งออกเป็นอีกหลาย ๆ ประเภท เช่น การส่งเสริมสุขภาพ ก็คืออะไรรู้กันไหมคะ ก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเองค่ะ ครูเชื่อได้ว่า 2-3 ปีที่แล้ว เราทุกคนต้องผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นโรคโควิด-19 เราทุกคนต้องมีการป้องกันตัวเอง ก็คือไปฉีดวัคซีนนั่นเองค่ะ 2. การป้องกันโรค เช่น การตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งการตรวจสุขภาพประจำปีจะทำให้เรารู้ว่า ในแต่ละปีหรือว่าเราจะเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่า หรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง ถ้าเราไปตรวจสุขภาพประจำปี ถ้าเราตรวจพบปุ๊บว่าเราเป็นโรคนี้โรคนี้เราก็จะสามารถรักษาทันแล้วก็หายทันทีค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ไปถ้าแล้วอยู่ๆแล้วเราเป็นโรคแต่โดยที่เราไม่รู้ตัวเราก็อาจจะเสี่ยงได้นะคะ ทางที่ดีก็คือไปตรวจสุขภาพประจำปีเลยค่ะ 3. การรักษาพยาบาล เช่น การพบแพทย์เมื่อเจ็บป่วย การรับยาตามใบสั่งของแพทย์นั่นเองค่ะ 4. การฟื้นฟูสุขภาพ เช่น การกายภาพบำบัด หรืออะไรเอ่ย หรือการทำจิตบำบัดนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่ 2 คือ แหล่งให้บริการด้านสุขภาพ แหล่งให้บริการด้านสุขภาพ มีหลายรูปแบบ เช่น โรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือที่ครบถ้วน คลินิก และศูนย์สุขภาพ เหมาะสำหรับการรักษาเบื้องต้นและตรวจสุขภาพทั่วไป ร้านขายยา ให้คำแนะนำเรื่องยาและสุขภาพเบื้องต้น แพทย์ทางเลือก เช่น แพทย์แผนไทย และแพทย์ฝังเข็มนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่ 3 การเลือกใช้บริการด้านสุขภาพ ความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือต้องมาอันดับแรกเลยนะคะ ควรเลือกใช้สถานพยาบาลหรือแพทย์ที่มีใบอนุญาตและได้รับการรับรองอยู่แล้วนะคะ 2 นะคะ ค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าใช้จ่ายก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ควรพิจารณาค่ารักษาพยาบาลให้เหมาะสมกับงบประมาณ และตรวจสอบสิทธิประกันคุณภาพของเราค่ะ 3. ความสะดวกสบายค่ะ ควรเลือกสถานพยาบาลที่ใกล้และสะดวก และมีเวลาในบริการที่เหมาะสมค่ะ 4. คุณภาพบริการ ศึกษาความคิดเห็นและประสบการณ์ของผู้ที่ใช้บริการรายอื่นๆก่อนค่ะ ปัจจัยที่ 4 สิทธิ์ในการเลือกใช้บริการ สิทธิ์หลักประกันคุณภาพล่วงหน้า คือบัตรทองนั่นเองค่ะ อย่างคร่าวๆเมื่อกี้เราก็ได้พูดไปแล้วนะคะ ว่าบัตรทองสามารถใช้ได้กับโรงพยาบาลรัฐนะคะ สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ เราสามารถใช้บัตรทองได้เลยค่ะ หรือว่าเรียกกันว่าสิทธิประกันสังคมค่ะ สำหรับผู้ที่ทำงานในระบบประกันสังคมนะคะ สิทธิข้าราชการและรัฐวิสาหกิจสำหรับข้าราชการและครอบครัวประกันคุณภาพเอกชน ถ้าท่านเป็นข้าราชการ ท่านได้เข้ารักษาในโรงพยาบาล ท่านสามารถขอใบเสร็จและ ไปเบิกค่ารักษาพยาบาลจาก หน่วยที่ท่านทำงานได้เลยค่ะ ทางเลือกเพิ่มเติมสำหรับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ปัจจัยข้อที่ 5 ข้อควรระวังในการเลือกใช้บริการด้านสุขภาพ 1. การหลีกเลี่ยงบริการด้านสุขภาพที่โฆษณาเกินจริง เช่น ยาลดน้ำหนักยี่ห้อนี้โด่งดังในโซเชียลมากๆ ซึ่งทุกคนที่เล่นโซเชียลจะเห็นได้ว่ามีข้อมูลดังกล่าวว่า ยาลดน้ำหนักยี่ห้อนี้กิน 2 เดือน 3 เดือน น้ำหนักของเราจะลดไป 10 โล 20 โล โดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกาย ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ถือว่าเป็นข้อมูลเท็จ ไม่มีจริงหรอกค่ะ ถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายและรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ สิ่งที่ควรทำนะคะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักจริงๆ คือ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ครบมา5หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ข้อที่ 2 ตรวจสอบแหล่งข้อมูลก่อนเชื่อคำและ ข้อที่ 2 ตรวจสอบแหล่งข้อมูลก่อนเชื่อคำแนะนำด้านสุขภาพจากอินเทอร์เน็ตนี่ค่ะ ตัวอย่างง่ายๆก็คือเหมือนข้อที่ 1 เลยค่ะ ข้อที่ 1 ที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อกี้ก็คือ ยาลดน้ำหนักในโซเชียล ซึ่งเหล่านี้นะคะเราควรไปศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อคำ ก่อนที่เราจะหลงกลโซเชียลนะคะว่า ยาลดน้ำหนักยี่ห้อนี้สามารถช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ค่ะ 3. ไม่ใช้ยา หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โดยที่เราไม่ได้รับคำปรึกษาหรือ 3. ไม่ใช้ยาหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โดยที่ไม่ได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ อย่างง่ายๆเลยค่ะ อย่างตัวอย่างแรกๆ ตัวอย่างข้อที่ 1 ที่เรายกตัวอย่างว่ายาลดน้ำหนักยี่ห้อนี้กินแล้วกิน 2 เดือนแล้ว น้ำหนักเราจะลด 10 โล 20 โล ทางที่ดีนะคะ เราควรไปศึกษาข้อมูลให้ดี หรือถ้ายังไม่แน่ใจเราควรไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านยารักษาโรคหรือการควบคุมอาหารจะดีกว่าค่ะ แต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่แนะนำให้ทำนะคะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักและอยากผอมมากๆ ก็คือ รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับทำ IF ไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ